สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพิญญาธรรมนงรักค่ะ
และดิฉันนางสาวนาตาชาสิริสุขะค่ะ
พวกเรานะคะมาจากรายวิชา เอส ยู สามศูนย์หนึ่ง หรือว่าพลเมืองตื่นรู้นั่นเองค่ะ
เซก สองศูนย์หกหนึ่ง กลุ่มของพวกเรานะคะก็จะทำเรื่องการลดอุบัติเหตุภายในมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
เนื่องจากพวกเรานะคะได้ประสบพบเจอกับปัญหาด้านการขับขี่ และการข้ามทางม้าลายภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะ กลุ่มของพวกเราจึงทำการสร้างวิดีโอนี้ขึ้นมา เพื่อทำการเผยแพร่ลงสื่อโซเชียลต่างๆค่ะ
ค่ะ และวัตถุประสงค์ของกลุ่มพวกเรานะคะ ก็มีเป้าหมายต้องการที่จะลดอุบัติเหตุภายในมหาวิทยาลัยให้ลดลงค่ะ และต้องการให้บุคลากรภายในมหาวิทยาลัย และบุคลากรภายนอก มีสามัญสำนึกและตระหนักถึงความปลอดภัยของทุกคนนั่นเองค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะจะเป็นวิดีโอที่กลุ่มของพวกเราเนี่ยได้ทำการสร้างสรรค์ขึ้นมาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมกันได้เลย
เฮ้ยถ้ามึงรีบมากนะทำไมมาถึงเมื่อวานวะ
เฮ้ยอะไรวะมึงลงไปเคลียร์ดิ
รถสะดวกมาวันเนี้ยมีอะไรปะ
ขับรถซ้อนสามรู้เปล่าว่าผิดกฎหมายอ่ะ
นี่พวกมึงยังเล่นโทรศัพท์ตอนข้ามถนนเลยใช่ปะ
เออใช่
แต่นี่มันทางม้าลายต้องต้องชะลอหน่อยไหม
เฮ้ยเพื่อนใจเย็น
เออ นั่นดิใช่ไหมเราต้องใจ
หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ทำไมอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
จะชนอยู่แล้ว
ทำไมไม่ทำไมไม่เนี่ย
เห็นแล้วมันเป็นทาง
จากเรื่องเล็กๆก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่จนได้ ก็ผิดกันทั้งคู่แหละ อ่ะ นี่ก็ด้วย
คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
โทษทีครับเมื่อกี้ผมเล่นโทรศัพท์อยู่ก็เลยไม่ได้มองครับ
ไม่เป็นไร
เป็นอะไรมากครับ
ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้เดินทางม้าลายเหมือนกัน
แต่คุณเลือดออกนะ เป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
นั่นไง
เดี๋ยวผมไปส่งก็ได้
เป็นเรื่องจนได้
ครับผมไป
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
แต่ถ้า
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
เห็นไหมล่ะก็แค่เนี้ย เพียงแค่ทุกคนมีสติและคิดให้รอบคอบมากขึ้น ทั้งการข้ามถนนและการขับขี่รถก็จะสร้างความปลอดภัย อีกทั้งยังลดอุบัติเหตุภายในมหาวิทยาลัยอีกด้วย
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสื่อที่เราสร้างมาเพื่อทุกคน เราต้องการให้ทุกคนนะคะ รู้จักระมัดระวังในการขับขี่รถและการข้ามถนนมากขึ้นค่ะ
ทางนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสื่อของพวกเราเนี่ยจะสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ พวกเรานะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยขับขี่กันอย่างไม่ประมาทและข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะ งั้นวันนี้นะคะเราก็ขอลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ